เอ๊ะ เปิดประตู สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยครับผม Broccoligamer วันนี้เราอยู่ในเกม The Apartment 57 หรือ Apartment ผวา เป็นเรื่องราวของชายคนหนึ่งฮะที่เขานั้นมาพักในอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่ง แต่ว่าอพาร์ตเมนต์แห่งนี้นั้นมันมีคนประหลาดคอยจ้องจะเล่นงานเขาอยู่ เรื่องราวนั้นจะเป็นอย่างไร ติดตามชมพร้อมกันเลยครับ Let's go ไป Apartment of 57 Apartment ผวา ในตอนเย็นวันนั้นเอง มันมีทั้งฝนตกแล้วก็ความมืด ฉันมีเงินอยู่เหลือเพียงแค่ 2-3 เหรียญ ฉันก็เลยเช็คดูว่าในกระเป๋าของฉันน่ะมันมีแค่ขยะอยู่เท่านั้นเอง ฉันก็เลยต้องหาที่พักค้างคืนซะก่อน มันเป็นหนทางเดียวเท่านั้นที่ฉันจะเอาตัวรอดได้ในคืนนี้ ในเวลาไม่กี่ชั่วโมง ฉันก็บังเอิญไปเจอกับโรงแรมแห่งหนึ่ง ซึ่งมันดูเก่าแก่คร่ำครึเหมือนกับว่ามันจะพังได้ตลอดเวลา แต่ไงก็ตามอ่ะ ฉันก็ต้องพักที่นี่ ฉันไม่มีทางเลือกที่จะหาโรงแรมที่มันดีมากกว่านี้สักเท่าไหร่นะ ดูจากเงินในกระเป๋าแล้ว ฉันอะไม่สนใจเลยทั้งนั้น ฉันแค่ต้องการพักสักคืนหนึ่งเท่านั้นเอง โอเค อันนี้คือเรื่องราวของเรา เราน่าจะเป็นคนจรนะฮะ แล้วก็ต้องหาเงินแต่ละวันอย่างยากลำบากนะฮะ แล้วก็มาพักที่โรงแรมแห่งนี้ Evil Among Us Evil อยู่ใกล้ๆตัวพวกเราเสมอ และนี่คือน่าจะเป็นอบังที่ไหนไม่รู้ครับ คนเฝ้าโรงแรมครับ กดกระดิ่งได้ไหมกวนตีน ติ๊งดิ้งดิ้งสวัสดีครับ มีใครอยู่ไหม หยุดกดได้แล้วโว้ย กูอยู่ตรงนี้โอเคครับ ขออนุญาตคุยหน่อยนะครับ โอ้ สวัสดีนี่อบังเองนะ ดูเหมือนว่านายจะอยากมาพักที่นี่สินะ แหม ฉันเนี่ยไม่มีแขกมาหลายคืนแล้วนะเนี่ย นายมาที่นี่เพื่อที่จะพักผ่อนที่นี่ใช่ไหมเหรอ ที่นี่มันเป็นโรงแรมที่เก่านะ อย่างที่นายเห็น แต่ว่ามันก็รอคนพิเศษอย่างนายเสมอ หมายความว่ายังไง เอาเนี้ย นี่แหละกุญแจของนาย ห้องของนายมันอยู่ทางนี้นะ แล้วก็แน่นอนกุญแจนี่มันก็ <laughs> คร่ำครึแล้วนะ ฉันมั่นใจเลยว่ากุญแจนี่มันเหมาะสำหรับนายอย่างแน่นอน เอาละถ้านายต้องการอะไรล่ะก็ อย่าเกรงใจล่ะ แจ้งฉันได้เสมอ ฉันยินดีให้ความช่วยเหลือกับนาย โอเคครับ และกุญแจห้องเราคือห้องหมายเลข 57 นะฮะ นี่ดูได้นะฮะ แต่ทำไมมันมีขอบแดงๆแบบนั้น เหมือนเป็นรอยเลือดเลยนะฮะ แปลกๆ กดกระดิ่งทีนึง กูอยู่นี่โว้ย ไม่ต้องเคาะกระดิ่ง โอเคครับ และนี่คือหนังสืออะไร หนังสือเปื้อนสนิมฮะ อะไรนั้นคืออะไรวะนะ มันคือ อ๋อ ที่ใส่กุญแจใช่ไหม โอ้ แล้วกุญแจมีดอกเดียวแล้วแสดงว่าห้องพักเต็มนะฮะ ที่นี่น่าจะเป็นโรงแรมยอดฮิต ก็เลยไม่มีเวลาทำความสะอาดหรือเปล่านะฮะ มีแต่คนเข้าออก คิดในแง่ดีนะ อันนี้คือ อ๋อนึกว่ามีห้องใต้บันไดนะครับไม่มีเอ๊ะ แล้วข้างนอกโรงแรมนี้มัน มีแต่ป้ายคนหายตัวไปไม่ใช่หรือไงเหรอ แล้วมันแปะในโรงแรมแบบนี้หมายความว่ายังไงเนี่ย โรงแรมแห่งนี้มันต้องมีอะไรไม่ชอบมาพากลแน่ๆฮะ ขนาดโปสเตอร์ รูปภาพในโรงแรมก็ยังเป็นคน ที่แบบน่ากลัวน่ากลัว โอเคเรามาหาห้องของเราดีกว่านะฮะ ห้องเราคือห้องหมายเลข57ห้องนี้หมายเลข33อุ๊ย219ทำไมเลขมันโดดอย่างนี้อ่ะ เอ๊ะ หมายเลข16 264ทำไม เลขห้องมันโดดไปโดดมาวะเนี่ยห้อง191ด้วย เอาแล้วไงกูห้องกูห้องไหนวะเนี่ยทำไมเลขมันกระโดดไม่เป็นแพทเทิร์นเลยวะ สมแล้วที่เป็นโรงแรมที่ ไม่น่าจะมีคนมาพักเท่าไหร่เลยนะแม่งทำไมเลขห้องมันกระโดดไปมาวะ แต่อย่างน้อยห้องมันก็ยังมีแบบไฟประดับนะฮะ ทำให้ทางเดินไม่มืดเท่าไหร่ เนี่ยหมายเลขมันกระโดดไปไปมาๆฮะ โอ้ถ้าเป็นที่อื่นมันจะแบบ1 2 3 4เรียงแบบสวยๆนะฮะ และข้างนอกนั่นก็น่าจะเป็น ห้องพักเหมือนกันนะโหมีแต่ตึกแถว แสดงว่าที่นี่น่าจะเป็นย่านคนงานนะฮะ ย่านที่แบบ คนเขาทำงานกันเยอะๆแล้วก็มีแต่หอพักอะไรอย่างนี้ สำรวจชั้นนี้เสร็จแล้วนะไม่มีห้องของเรานะ ห้องเรานี่ เบอร์53นะเหลือ57นี่แหละจำไม่ได้ ทำไมมีรูปคนใส่หัวกระต่ายอยู่ตรงนี้ครับเนี่ยอย่าบอกนะว่ารอบนี้เราจะเจอกับ ฆาตกรหัวกระต่ายแล้ว ชั้นมันมาจบแค่นี้ฮะมีแค่2ชั้นนะ โรงแรมที่นี่มี2ชั้นเท่านั้นนะ ห้องเบอร์10อันนี้ห้องเบอร์666โอ้โห ห้องซาตานนะอย่าไปยุ่งกับห้องนี้เชียว หมายเลขอัปมงคลนะฮะ666นี่คือหมายเลขห้องซาตานนะฮะ ห้องแบบปีศาจอะไรอย่างนี้456อ่ะห้อง57แล้วห้องเบอร์456นี่นึกถึง Squid Game นะ <laughs> ที่ใครตามทันนี่เราอยู่ห้องตรงข้ามเลยนะ เหมือนจะเป็น reference อะไรสักอย่างหนึ่ง โอเคฮะเข้ามาในห้องของเรา มีป้าย welcome อยู่ห้องก็ ไม่แย่นะดูดีอยู่ ถึงเป็นโรงแรมเก่านะฮะ เอ๊ะอพาร์ตเมนต์แห่งนี้มันสกปรกชะมัดฉันต้องทำความสะอาดซะก่อนเฮ้ยสกปรกเหรอผมว่ามันก็ ใช้ได้อยู่นะแต่ว่าโอเค เจอคราบแบบนี้สกปรกก็ได้ฮะ อันนี้เราอยู่ในปี 2000 นะ November ปี 2000 นะโห ยุคเด็ก Gen ใหม่นะฮะ Gen Alpha หรือเปล่าไม่แน่ใจนะผมน่าจะ Gen Y นะฮะ เกิดปี 19 แต่ไม่บอกว่าปีไหนนะเดี๋ยวเพื่อนๆรู้อายุ และนี่คือกระป๋องฮะ ทิ้งตรงไหนเนี่ย ถังขยะมันอยู่ตรงไหนฮะ อันนี้เป็น ห้องน้ำนะฮะโอ้โหห้องน้ำ มีคราบแบบนี้โอเค โรงแรมสกปรกก็ได้วะ นี่ฮะมีถังขยะอยู่ตรงนี้ โอเคฮะ แล้วนี่มันเป็นรูปอะไรวะเนี่ย มันตกแต่งห้องแบบไหนวะมีรูปคนตายอยู่ในห้องเลย มันน่าอภิรมย์ตรงไหนครับบอกผมที มาเก็บกระป๋องก่อนอุ๊ย โอ้เสียงแอร์ตกใจหมดนึกว่าเสียงอะไรโอ้โหสภาพ โคตรสกปรกฮะมาดูห้องนี้ก่อนนี่ห้องอะไรวะ ห้องนอนนะฮะ แต่ว่าทำไมห้องนอนมันมีไม้กางเขนล่ะ แปลกๆอันนี้เปิดได้ไหมไม่ได้นะฮะ แล้วนี่ล่ะ เป็นรูปภาพที่แบบเป็นครอบครัวนะแล้วมี เหมือนเป็นเงาอยู่ข้างหลังในครอบครัวฮะโอ้โห ภาพประดับห้องของมึงแต่ละอันนี้ น่าอยู่จริงๆนะ แหมมีรูปครอบครัวอบอุ่นไงอบอุ่น แต่เหมือนมีเงา Slender Man อยู่ข้างหลังไงไม่รู้ฮะแปลกๆเก็บกระป๋องมา สงสัยคนเข้าพักคนก่อนน่าจะเป็นคน จัดปาร์ตี้ปีใหม่นะฮะ ก็เลยทิ้งกระป๋องเรี่ยราดอะไรแบบนี้ ก็เลยปาร์ตี้แบบนัวๆทิ้งข้าวของแบบเละเทะ <laughs> น่าจะเป็นรอยอ้วกแบบเมาจัดอ้วกแตกอ้วกแตน เดี๋ยวกระป๋องก่อนนะฮะให้หมด ครบหรือยังวะกระป๋องโอ้โหมีหนังสือพิมพ์อุดตันด้วยโอ้โห <laughs> มาทำอะไรเอาหนังสือพิมพ์มาอัดรูตรงนี้ทำไมเนี่ย โอ้โหแล้วเราไม่มีเงานะฮะเอาละตัวละครเราเป็นแวมไพร์แล้วไม่มีเงา นี่ฮะใส่เข้าไปปึ๊บ ไม่น่ามีกระป๋องแล้วปะ แล้วค่าพวกนี้เราจะจัดการยังไงโอ้มีกระดาษตรงนี้อยู่แล้วเว้ย ทำไมมีกล่องอยู่ตรงนี้อะ มึงซ่อนศพคนไว้ในนี้ปะเนี่ย หวังว่าจะไม่นะ ขอให้ไม่ใช่เถอะขอร้อง มันเหมือนกล่องเด็กกล่องของเล่นเด็กนะฮะ กระป๋องอะไรน่าจะหมดแล้วปะ แล้วจานพวกนี้อะ ไม่ต้องใช่ไหม แล้วทำไมมันใช้ จานกะลาวะเนี่ย มันโรงแรมแบบไหนเนี่ย โอเคตรงนี้มีไม้ถู หยิบได้นะฮะ แสดงว่า น่าจะเอามาเช็ดพื้นโอเคถูกต้องเลยโอ้โหนี่เรามาพักโรงแรมหรือเราเป็นพนักงานทำความสะอาดโรงแรมไปแล้ววะเนี่ย แม่งต้องมาทำความสะอาดปัดกวาดเช็ดถู นี่ผมมา โรงแรมคุณนี่ไม่ได้พักแบบสบายๆนะ <laughs> มาถูพื้นนี่ผมเอาค่าพักคืนได้ไหม ถือว่าเป็นค่าทำความสะอาด น่าจะเรียบร้อยแล้วได้ไหมฮะ โอเคฉันว่าน่าจะเสร็จแล้วฉันไปดื่มกาแฟสักหน่อยดีกว่านะ แล้วไม้ถูไปเก็บตรงไหนอะ ที่เดิมไหม เก็บที่เดิมนะฮะ มาอุ๊ยติดวัดอ๋อติดกำแพงตกใจหมด ดื่มกาแฟกาแฟอยู่ตรงไหนฮะดื่มอ๋อนี่ฮะ นี่หรือเปล่ากาแฟทำไว้ให้ไหม ไม่นะฮะต้องเติมน้ำร้อนป่ะนี่ อย่างดีนะเป็นน้ำร้อนไฟฟ้า และกาแฟอยู่ไหนล่ะ โอ้ ตรงนี้มีพิซซ่า มีขนมปังน้ำดื่ม โอเค แล้วปิดไม่ได้ด้วยนะ เปิดแล้วปิดไม่ได้ ออกปิดได้ โอเค กาแฟมันน่าจะอยู่บนนี้ไหม ถุงกาแฟนี่น้ำถุงน้ำตาลนะฮะ ไม่ใช่ ไม่มีกาแฟเหรอ What? เอ๋ไม่มีกาแฟให้เราเหรอในที่นี่ แล้วทำไงทีนี้ ต้องไปซื้อหน้า reception หรือเปล่า โอ้ อยู่นี่ฮะ นี่ฮะ อย่างก็ถุงชาแล้วไง ใส่ในนี้ ไม่ใช่ อ๋อ ใส่ในถ้วยได้เลยนะฮะ กินกาแฟซะหน่อย ยังดีนะที่นี่มันมีกาแฟให้เรากินอ่ะ ดื่มแบบ Wi-Fi อ่ะ ดื่มเข้า <laughs> ดื่มแบบเข้าหัวเข้าสมองไปเลยนะฮะ อ่ะ ดื่มเสร็จแล้ว ไงต่อ วางกาแฟ ฉันว่าฉันเริ่มหิวแล้วสิ โอเค ในนี้มันมีพิซซ่าอยู่ กินแอปเปิลก่อนไหม ขี้เกียจอุ่นพิซซ่า ไม่ได้สินะ โอเค ต้องอบพิซซ่า เนี่ย เข้าไปอบ โอ้ กินพิซซ่าที่ค้างคืน อ๋อ what ใครโทรมาเนี่ย เอ๋ ฮัลโหล reception หรือเปล่า สวัสดีครับ ตูด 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 เอ้า วางสายเฉย นี่แก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือเปล่าครับเนี่ย ยุค 2000 มันมีคอลเซ็นเตอร์แล้วหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้นะ รอพิซซ่าต่อไปฮะ เรียบร้อย ต้องการจาน โอเค จาน ใส่พิซซ่า มันจะดีมากเลยถ้าฉันกินพิซซ่าไปดูทีวีไป โอเค ทีวีอยู่ไหน ทีวี ทีวีอยู่ไหนวะ อ๋อ ห้องนี้ฮะ เปิดทีวีดู รายการอะไรวะเนี่ย What นี่มันรายการอะไรฮะ ต้นไม้ขยับได้ เอ๋ โอเค นั่งดูฮะ นั่งไปกินไป What ตัวบ้าอะไรวะน่ะ โอ้โห มึงดูรายการทีวีแบบนี้ไปกินไป มึง enjoy จริงเหรอ เป็นผมผมปิดทีวีแล้ว กินแบบไม่ดูอะไรจะดีกว่าแล้วเนี่ย ตัวอะไรวะน่ะ What โอ้โห โคตรน่ากลัว โอ้โห ผมไม่มีทางดูการ์ตูนแบบนี้แน่นอน <laughs> ไม่มีทาง เว้ย มีคนมาเคาะประตูฮะ เอ๊ะ ใครมาเคาะประตูแบบนี้นี่มันห้องพักส่วนตัวไม่ใช่หรอ โอ้โห แล้วห้องพักที่นี่มันไม่มีตาแมวด้วยฮะ เอาไงเนี่ย ต้องเปิดเหรอ โอเค เอานะ 1 2 3 What โอ้ ยังดีมันแค่ตะลุงหน้ายิ้มนะ ดูเขา หน้ายิ้มนี่แบบว่าดูเป็นมิตรมากๆเลยนะฮะ โอเค ลองคุยกับเขาดูฮะ เอ้ย สวัสดี ฉันหวังว่าจะไม่รบกวนคุณนะ แหม ฉันพอที่จะหาน้ำตาลจากห้องของคุณได้ไหมเนี่ย พอดีว่าผมกำลังที่จะปรุงอาหารนะครับ โอ้ อย่าเข้าใจผิดไป ผมน่ะแค่กำลังเตรียมบางอย่างเล็กๆน้อยๆอ่ะ แบบว่าฝึกทำอาหารอะไรเงี้ยนะครับ โอ้แล้วก็ จะไม่เป็นการรบกวนมากใช่ไหมถ้าคุณจะเอามันไปที่ห้องของผมอ่ะห้องของผมห้อง191อะนะแค่เคาะประตูเดี๋ยวผมก็จะเปิดมาเอามันเองอ่ะ คุณเนี่ยเป็นคนดีจริงๆเลยครับขอบคุณมากจริงๆ แล้วก็ไม่ต้องห่วงนะครับไม่ต้องรีบร้อนคุณทำอะไรก็ได้ที่คุณต้องการ แล้วถ้าคุณว่างเมื่อไหร่ก็เอามาให้ผมได้เลยนะครับ ผมขอโทษนะครับที่มารบกวนคุณจริงๆแต่ผมไม่อยากได้น้ำตาลมากเลย แต่ว่ายังไงก็ตามนะครับ คุณคิดยังไงกับสถานที่แห่งนี้เหรอ มันไม่ใช่โรงแรม5ดาวก็จริงนะแต่ว่าราคามันก็ถูกมันไม่เลวเลยใช่ไหมล่ะครับ เอ้ย ผมแต่ไม่อยากจะรบกวนคุณหรอกนะแต่ว่านะที่นี่มันก็เป็นสถานที่ที่ราคาถูกจริงๆอ่ะ แล้วช่วงนี้ผมก็ถังแตกด้วยสิ ผมก็เลยอยากจะมาแบ่งปัน ข้อมูลให้กับคุณนะครับ แบ่งปันประสบการณ์กัน ยังไงก็ตามมาดูแลตัวเองด้วยนะครับ แล้วก็หวังว่าจะมีเรื่องราวดีๆเกิดคุณแล้วก็หวังว่าจะได้คุยกับคุณอีก แล้วก็อย่าลืมน้ำตาลของผมล่ะขอบคุณมากเลยโอเคฮะ คุยต่อไม่ได้แล้ว ต้องปิดประตูเลยใช่ไหมอ่ะโอเคครับเดี๋ยวผมเอาน้ำตาลไปให้นะ แปลกแฮะมันรู้ได้ไงว่าห้องเรามีน้ำตาล มึงเป็นฆาตกรปะเนี่ยมึงลากกูไปห้องมึงหรือเปล่าฮะ แปลกๆแต่ปิดพวกนี้ก่อนฮะปิดของทุกอย่าง โอเค ผมเป็นคนที่แบบว่าไปพักโรงแรมแล้ว ชอบให้โรงแรมมันอยู่ในสภาพเดิมนะไม่รู้ทำไมเหมือนกัน ไม่รู้ว่าเพื่อนๆไปพักโรงแรมแล้วเป็นยังไงนะบางคนอาจจะแบบไปพักแล้ว ปล่อยแม่งไปเลยนะฮะเอ้า เสียง ฝนตกโอเคฮะนึกว่าอะไร ว่าทำไมทางนู้นมัน what ทำไมตรงนู้นมีแสงสว่างอะนี่ผมไม่ได้สังเกตเลยนะ what แล้วแสงมันหายไปแล้วฮะ คืออะไรวะ น่าจะคิดไปเองหรือเปล่าไม่รู้ว่าแต่ ลองเดินไปดูก่อนไหม โอเค เดินมาฮะ มันไม่มีอะไรใช่ไหมผมคิดไปเองเนาะ โอเคแล้วไอ้คนที่มันขอน้ำตาลแล้วมันห้องไหนวะเนี่ยผมลืมเลย <laughs> มัวแต่พูดนอกเรื่องนอกบท ห้อง191ปะวะ ห้องอะไรวะ <laughs> ลืม ชิบหายละ เอาเป็น ผมจะเคาะทุกห้อง เลยแล้วกันนะแต่เริ่มจากชั้นล่างเลยแล้วกันไหนๆก็ไหนๆแล้ว นะฮะ ห้องไหนวะลืม เวรเอ้ย โอเคห้อง162หรือเปล่าไม่ใช่72ไม่ใช่แน่นอนมัน ห้องมันขึ้นต้นด้วยเลข1เนี่ยแหละ ห้องไหนวะ นี่หรือเปล่า199ไม่ใช่นะฮะ 53217ไม่ใช่แฮะ เอ๊ะห้องไหนวะเนี่ย ลืมเลย แม่งเอ้ยมัวแต่นอกบทนะฮะ โอเคฮะ ไม่รู้ว่าเขาทำอาหารอะไรนะอาจจะเป็นบัวลอยไข่หวานหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันนะฮะใช้น้ำตาลแบบนี้ จำได้ว่าห้องมันมีเลข1ขึ้นต้นนะ191ห้องนี้ฮะเคาะประตูแล้ว ฮัลโหลสวัสดีครับ ไม่มีใครตอบเลยแฮะ โอเคฉันว่าจะวางน้ำตาลไว้ที่พื้นแล้วกันนะ อ่ะวางไว้ เรียบร้อย ผมว่าจะรีบออกมาเอาน้ำตาลนะครับ โอเค ไปดีกว่าฮะ วางน้ำตาลให้เรียบร้อย ไม่รู้ว่าเขาทำเมนูอะไรแต่ผมก็ไม่อยากจะรู้หรอกรีบไปดีกว่า เราแค่มาพักคืนนี้คืนเดียวแล้วเราก็ ไปแล้วฮะไม่รู้จักกัน โอเคห้องอยู่ทางขวานะถ้าจำไม่ผิด ห้อง6อุ๊ย เสียงใครเคาะประตูวะ ไม่รู้ละแต่กลับห้องก่อนดีกว่า ไม่สนแล้วเฮ้ยแต่ก่อนออกผมได้ปิดประตูป่ะวะ ชิบหายแล้วไง จำไม่ได้ ได้ปิดประตูหรือเปล่าวะเนี่ย ฉันว่าฉันรู้สึกเหนื่อยฉันอาบน้ำแล้วก็ไปพักดีกว่า แต่แบบ เราได้ปิดประตูป่ะวะ What ใครมาเขียนวะเนี่ยหรือมันมีแต่แรกวะผมไม่ได้สังเกตเลย See you soon แล้วเจอกัน ใครจะมาเจอกับพี่ครับฮัลโหลปิดประตูก่อนเลย โอเคฮะอาบน้ำ ไม่หันหลังไม่หันหลัง ต้องไปดูข้างหน้า น้ำนี่เย็นชะมัด โอ้โหมองดูรอบๆมันคงไม่มีใครมาอยู่ข้างหลังเราใช่ไหม เวลาอาบน้ำสระผมเพื่อนๆเคยไหมครับเวลาหลับตาแล้วรู้สึกเหมือนมีคนอยู่ข้างหลังแล้วจะมาจับหัวเราตลอดเวลา เออ ผมรู้สึกแบบนั้นนะ โดยเฉพาะเวลาแบบนี้นี่คือยิ่งเข้าไปใหญ่เลยอะ โอ้แม่งเอ้ย มึงอาบน้ำจานจังวะเนี่ย หน้าหนาวแบบนี้เป็นเรื่องจริงแค่เอามือลูบหน้าก็พอแล้วมั้ง โอเคฮะอาบเสร็จแล้วไงต่อ ว่าแต่มึงถอดเสื้อหรือเปล่าเนี่ย หลังจากอาบน้ำเสร็จฉันก็อยากจะนอนแล้วสิมึงได้ถอดเสื้อก่อนอาบหรือเปล่า มึงได้ใส่เสื้อหรือเปล่าเอางี้ดีกว่า <laughs> มึงใส่เสื้อหรือเปล่าเนี่ยปิดประตูก่อน ครั้งนี้ต้อง make sure นะครับปิดประตูทุกที่ เพื่อจะได้เป็นหลักประกันว่า เราปิดประตูไว้แน่นอนฮะ โอเคปิดไว้ มันซ่อนอยู่ในตู้เสื้อผ้าป่าวะเปิดดูก่อนไหม เปิดไม่ได้ด้วยมึงแอบในกล่องไหมเนี่ย หรือใต้เตียงอุ๊ยแม่งนอนเลยอู้จะสำรวจซะหน่อย โอเค เปิดไฟทิ้งไว้ดีแล้วฮะ อย่าให้ห้องมืด ง่วงสายตาเริ่มพร่ามัว หลับดีกว่า ปิ๊ง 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 What ใครมันมาเปิดทีวีวะเนี่ยดึกๆดื่นๆแบบนี้ตี 3เนี่ยนะ ใครมันแอบเข้าห้องเรา What the hell โอ้โหรอยเลือดเป็นทางยาวเลย ฉันก็แค่มามอง what มองอะไร โอ้นี่มัน คนที่มันขอน้ำตาลไม่ใช่เหรอ what โอ้โห แล้วดูเรื่องนี้ อย่าบอกนะว่าไอ้ฆาตกร เป็นฆาตกรที่ออกมาจากทีวีอะ โอ้โหรอยเลือดเป็นทางยาวสาดไปถึงหน้าห้อง ถ้าเปิดประตูเราจะโดนอะไรไหมเนี่ย เอ๊ะ เปิดประตู ว้าวเย้ยว่าแล้วแม่งเฮ้ย นี่มันคือบาร์เทนเดอร์หน้าเคาน์เตอร์ใช่ไหม What bad ending what เราจะ good ending ยังไงอะ เอ๋ ตายเฉยฮะ ไอ้ reception ที่เป็นฆาตกรแน่นอน ว่าแต่เราจะหา good ending ได้ยังไงฮะ โอเคเดี๋ยวผมจะลองหา good ending แล้วกันนะ ว่ามันจะเป็นยังไง แต่แบบ ฆาตกรก็คือคนเฝ้าโรงแรมจริงๆด้วยฮะ แม่งเลย เอาละฮะ ตอนนี้ เราได้ยินเสียงทีวีที่เปิดออกแล้วฮะท่านผู้ชม รู้สึกว่ารอบนี้เราจะเอาตัวรอดยังไงนะฮะ เต็มหน้า โอ้โห สภาพ มีคนมาเคาะประตูฮะ ถ้าเราเปิดประตูเนี่ยผมว่า ยังไงก็ไม่รอดว่ะ เราจะเอาตัวรอดยังไงฮะ ถือไม้ถูไปฟาดมันได้ไหม หรือว่ายังไงดีวะ นี่ไม่รู้เลย เฮ้ย โทรศัพท์ โทรหาตำรวจดูปะ นี่ฮะ อุ๊ย ได้จริงเหรอ Good ending เฮ้ย ได้เฉย <laughs> ไม่คิดว่าจะได้แล้วได้เฉย What โอเคฮะ ได้ฉากจบ Good ending และเราก็จะได้รู้นะฮะว่าฆาตกรเป็นเจ้าของโรงแรมนี้หรือเปล่านะฮะ ในค่ำคืนนี้เอง มันช่างน่าสยดสยอง ฉันน่ะ หลบอยู่ข้างในด้วยความหวาดกลัว และก็โทรหาตำรวจ และในเมื่อพวกตำรวจนั้นมาถึง พวกเขานั้นก็ค้นจนเจอกับชายคนหนึ่ง ที่อยู่ไม่ห่างจากห้องของฉันมากเท่าไหร่ ชายคนนั้นเต็มไปด้วยเลือด และในมือของเขานั้นถือมีดด้ามโต ฉันนั้นหลบอยู่ข้างในด้วยความหวาดกลัว ฉันเกือบจะเอาตัวไม่รอด ฉันนั้นไม่เคยลืมเรื่องราวอันโหดร้ายนี้อีกเลย โว้ว นี่คือทั้งหมดของโรงแรม 57 นะฮะ โรงแรมผวา ก็คือเป็นชายคนหนึ่งนะที่น่าจะทำงานหาเช้ากินค่ำนะฮะ ไม่มีเงินมาพักในโรงแรมแห่งหนึ่งในห้องหมายเลข 57 แล้วเจอกับฆาตกรที่ไล่ฆ่าผู้คนในโรงแรมนะฮะ เป็นโรงแรมที่คอยดักผู้คนที่ไม่มีหัวนอนปลายเท้ามาฆ่าที่นี่นั่นเองฮะ โอเคฮะสำหรับ Broccoligamer ขอตัวลาไปก่อน ไปแล้วสวัสดีครับ ระวังนะฮะ โรงแรมราคาถูก อาจมีเรื่องราวชวนผวารอคุณอยู่